สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ อยู่ในช่วงกักตัวครับ เมื่อคลิปที่แล้วได้ลงคลิป ปลูกทุเรียนหมอนทองสองต้นนะครับ อันนั้นซื้อกิ่งพันธุ์มาที่ บ้านปกฟ้า อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรีครับในราคาต้นละสองร้อย อันนี้ไปซื้อมาใหม่ครับ ไปที่อำเภอสนามชัยเขตครับใกล้ๆกับ วัดพระธาตุวายโยนะครับผมเส้นถนนสายสนามชัยเขตท่าตะเกียบครับผม นะฮะไม่ไกลจากพระธาตุวายโยเท่าไหร่ครับ ในราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ความสมบูรณ์ความสูงของต้น ไม่ต่างกับต้นละสองร้อยของที่ซื้อมาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม นะฮะ สภาพต้นสมบูรณ์นะครับ แล้วการ ถุงก็ยังเล็กอยู่นะครับ ซึ่ง ต้นยังเล็กขนาดนี้ รากขดก็คงจะน้อยครับผม มีสภาพแตกยอดอ่อนนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับผม ช่วงนี้แดดเริ่มจัดอีกแล้วเริ่มจัดอีกแล้วฝนจะเริ่มจะทิ้งช่วงอีกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ดินก็ ขุดไว้แล้วครับผม นะครับเป็นดินใต้ต้นมะม่วงครับใต้ต้นมะม่วง หัวช้างที่ตัดโค่นออกไปครับ ปลูกมะม่วง มันก็ ไม่ได้กินครับผม แมลงวันทองเอาไปกินหมดครับผม ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็นมะม่วงดีกว่าครับ โค่นต้นมะม่วงไปหนึ่งต้น โค่นต้นมะม่วงไปหนึ่งต้น ก็จะได้ ทุเรียน สองต้นครับผม สองหรือสามต้นเนี่ยนะครับ ตรงนู้นน่าจะได้ต้นหนึ่งครับผมสองต้นแล้วครับผม อย่างน้อยๆตรงนี้สองต้นแล้วครับ ปลูกทุเรียนครับผม สำหรับวันนี้ต้นเดียวก่อนครับผม โอเคครับผม ดินแล้วก็ ขุดไว้แล้วนะครับ ต่อไปก็ผสม ปุ๋ยขี้วัวครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ปุ๋ยขี้ค้างคาวครับ ขี้ค้างคาวครับ นี่เราคลุกเคล้ากันไปนะครับ ไม่ต้องใส่มากครับผม ไม่ต้องใส่มาก โอเคครับขออนุญาต คลุกเคล้าดินก้นหลุมก่อนครับผม หลังจากที่ ผสม ปุ๋ยขี้ค้างคาวนะครับปุ๋ยขี้ค้างคาวกับ ดินที่ก้นหลุมแล้วนะครับผม เราก็จะมาตัด ก้นถุงทุเรียนนะครับเพื่อดูรากขดครับ ได้ทำการตัดแล้วนะครับผม เจอรากขด รากขดยาวประมาณ เก้านิ้วจะได้นะครับ นะครับ เจอรากขดค่อนข้างยาวนะครับ ค่อนข้างยาวพอสมควรเลย ทั้งที่ว่าต้นยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ยเราตัดรากขดไปเลย นะครับ ไม่ถนัดครับ ตัดไปแล้วครับรากขด อันนี้เป็นยังไง อันนี้ไม่ขดนะแต่ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวมันแผ่ออกมาข้าง นะครับ แต่แล้วก็เราจะวางเลยนะครับ เป็นกิ่งกระโดงครับผมกิ่งกระโดงเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าซื้อแถว ที่เคยซื้อประจำขนาดนี้ก็ ไม่ต่ำจากสองร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาถุงขึ้นเลยนะครับ ถุงขึ้นเลย ยอดสวยนะครับ ยอดสวยงามครับผม เป็นกิ่งโดงครับ ไม่ต้องเลือกว่า จะหันหน้าไปทางไหนนะครับ เราจัดกิ่งให้สวยพอนะครับ ถ้าเป็นกิ่งข้างก็ต้อง เอาหน้าใบเนี่ยไปทางทิศตะวันออกนะครับ ถ้านี้เป็นกิ่งกระโดงนะครับ ก็ไม่ต้องเลือก ว่าจะหันหน้าไปทางไหนเพียงเราจะจัดว่าต้องการให้กิ่งไปทางด้านไหนนะครับ มันจะมีกิ่งหลักๆอยู่ตัวเนี้ย สองกิ่งสามกิ่งนะครับ กิ่งนี้กิ่งเล็กอาจจะต้องถูกตัดออกทีหลังนะครับ โอเคครับ เราก็จะทำการกลบ ทำการกลบดิน เบี้ยวไหม ถ่ายทำไปด้วยปลูกไปด้วยครับ ไม่มีผู้ช่วยครับ ง่ายๆสไตล์ My Chuang ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวอนุญาตใช้จอบเลยครับไม่ถนัดครับผม ชมอีกทีตอน กลบเสร็จเรียบร้อยครับผม เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งต้นครับผม สำหรับสมาชิกใหม่ ของทุเรียนบ้านเนินครับผม เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองครับผม สายพันธุ์มาตรฐาน มาตรฐานสำหรับ บ้านเราครับผม ซื้อง่ายขายคล่องกินอร่อยครับผม โดยเฉพาะที่ปลูกที่ บ้านเนินนี่ อร่อยครับผม เมื่อไม่กี่วันมานี้ ได้ซื้อทุเรียนกินนะครับเพราะของเรามันหมดแล้วซื้อทุเรียนกิน ก็ยังไม่ถูกใจครับผม ไม่ใช่ว่าจะเข้าข้างตัวเองนะครับผม ของที่นี่อร่อยกว่าเยอะครับผม พูดได้อย่างเต็มปากครับ ซื้อมา ลูกละสามร้อยบาท กินไปได้นิดหน่อยครับนั้นก็ให้พวกน้องๆและหลานกิน เพราะว่าไม่ถูกปากไม่อร่อยนะครับ สู้ๆของ ทุเรียนบ้านเนินไม่ได้ครับผมเพราะคงจะเป็นที่ดินครับประกอบกับเราพยายามจะใช้ สารเคมีให้น้อยที่สุดนะครับ น้อยที่สุดเป็นทุเรียนอินทรีย์ครับผม ที่จะใช้ เป็นเคมีมากก็คือ บ้างก็คือ ปุ๋ยเคมีซึ่งน้อยมากครับผมนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรครับผม รสชาติถึงอร่อยนะครับผม รสชาติอร่อยมากครับ ลูกค้าที่ซื้อไปไม่มีใครบ่นสักคนครับผม เพราะว่าคนที่ซื้อกันก็คือ กันเองเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าไม่อร่อยก็คงจะ พูด ติติงมาได้เพราะบอกแล้วว่าติติงได้เลยนะครับ โอเคครับผม ปลูกสำเร็จหนึ่งต้น สำหรับวันนี้นะครับผม พรุ่งนี้จะปลูกอีกสักสองต้นนะครับผม ก็จะทำคลิปประมาณนี้แหละครับผมเพราะถ้าจะทำในขณะที่ปลูกเลยก็ไม่ถนัดครับ ถนัดหลังจาก ที่ ปลูกแล้ว หรือก่อนปลูกนิดหน่อยครับช่วงระหว่างปลูกนี่ไม่มีคลิปนะครับผม เพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้อง โอเคครับผม ทำคลิปแบบบ้านๆนะครับไม่มีอะไร ซิกแซกไม่มีอะไรวุ่นวายลวดลาย ขอบคุณสวัสดีครับ My Chuang D D ครับ